สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไว้ในช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่สามค่ะเดือนกันยายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่เสือสายเขมรพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางขามโค้งค่ะพี่น้องเอาแนวทางของปู่เสือสายเขมรนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะเขาตัววิ่งรูดศูนย์กับสี่นะคะ เขาจับปูสี่ศูนย์ตรงๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเน้นพร้อมพี่น้องคะ เขามาเป็นสี่ศูนย์ตรงๆเนาะพี่น้องเอามื่อนี้นะคะก็ได้ติดตามแนวทางของปู่เสือสายเขมรตำเล่าให้แล้วพี่น้องแนวทางของปูค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆจ้าผู้การนมัสการค่ะ
คนเป็นต้นให้ วัดพระแสน วัดพระแสนได้มาสองปีแล้วล่ะ
โอ
ได้ตัวนั้นล่ะไปกำแพงเฮ็ดหยังนั่น
้ ค่ะ กฐินมื้อใดนะคะปู่
ญาติโยมอยากรวมบุญก็ ติดต่อกับ โยมก็ได้ติดต่อกับหลวงปู่ก็ได้
กฐินมื้อใดนะคะปู่คะ
วันที่เก้าเดือนตุลา
วันที่เก้าเดือนตุลาเนาะกฐินนะคะปู่คะ
ที่มือบอกเขาสาวถึงวันที่เท่าไรบอกนะผมฉันได้บอก
อืมค่ะปู่
ที่เก้าเดือนตุลา
ค่ะ
ออกกฐินออกพรรษาปั๊บก็ได้ทอดปั๊บแล้วพี่กายก็ออกพรรษาสองมือมือที่สามก็ทอด
อืมค่ะปู่
ถินมาจาก คอนหลวงผลมาจาก กรุงเทพ
ค่ะ
นะ โยมจะคอยบอกใส่ปู
ค่ะปู่ได้ค่ะ
เนี่ยปูก็มี เห็นไว้มีหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งมีศูนย์
ค่ะ
สองเอาแต่เหล็กวิ่งก็พอเหล็กวิ่งมันหนึ่ง สองสี่เหล็กรูดมันน่ะ
เลขวิ่งหนึ่งสองสี่สวัสดีค่ะปู่
ผู้ใดมักสี่กับสองก็เอาแต่ผู้รูดหนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
รูดหนึ่ง
ค่ะ
จับคู่สามตัว
ค่ะ
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ค่ะ
หกสี่สอง
หกสี่สองค่ะ
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดค่ะ
สองแปดสี่
สองแปดสี่ค่ะ
อย่างเท่านั้นแหละ
ค่ะ
สองตัว
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าค่ะ
สี่สองสี่เจ็ด
สี่สองสี่เจ็ดค่ะ
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดค่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
ห้าแปดห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดสี่เก้าสี่
เจ็ดสี่เก้าสี่ค่ะ
สิบสองหางเท่านั้นล่ะบนล่าง
ค่ะปู่
ตัวเด่น
ค่ะ
เลขสามตัว เด่นคู่เดียวเด้อหกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดค่ะ
ตัวเด่นหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
สองสี่
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
เน้นให้ไปหาคู่นั่นแหละ
ค่ะปู่
แต่ตัวปูชอบที่สุดจะมีอยู่สี่หาง
ค่ะ
ให้สองดาวเนี่ย ชอบที่สุดก็คือหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสี่หางเนี่ย
อืม ค่ะปู่
เป็นตัวสี่หาง
ค่ะ
ไปเลยสองดาว
สองดาวเลยติค่ะปู่
เลขสี่หางนี่
ค่ะ
บนล่างบางที่หนึ่งมันจะลงล่างบางที่หนึ่งมันจะอยู่บนศูนย์มันจะอยู่ล่างฮะ
อืม ค่ะปู่ค่ะ
เน้นเน้นหนักไม่สี่คู่แค่นั้นแหละอ่าประกอบ
จ้า ค่ะปู่
รับรองว่าผิดหวัง แรงเลยจวดจ้าดก็ถืออีกแล้วที่ไหนก็ถือ
จวดจัดแต่ว่าของปู่ส่วนมากก็สิเข้าแต่ตัววงกลมแน่เนาะค่ะปู่
ครับถือตัวเน้นแหละล่ะ
ค่ะ
งานศูนย์สี่ศูนย์ให้ทหารดาวคนตัวตัวเดียว
ค่ะแม่น
ต้อง เข้าหาดาวคน
ค่ะ แต่ว่า
ให้ใส่
มื้อนี้สองดาวติปู่คะ
เออยาม เอฟ ซี ละเพิ่นก็โอนมาให้ใส่ให้ซอยแน่
อืม ค่ะปู่
ว่านก็ได้เจ้าหนึ่งหมอโทรมาหามันโอนมาให้เพิ่นได้หลายบาทของเพิ่นยังมามาถือคือหวดเนาะเลยกู
อืม ค่ะปู่
มันเลขมันหลายคู่จริงแต่เฮาบ่ค่อยเลขเฮาบ่ค่อยดูด
ค่ะ
มันก็ซื้อก็ซื้อก็ปูเน้นตัวใดก็สิฮู้ตัววิ่งตัวใด
ค่ะปู่
แต่รูดหนึ่งสิเฮาก็เล่นเลขติดโน่นติดเก้าติดเจ็ดนี่มันเลข สิมันสิมา
ค่ะ
แต่หนึ่งนี่มันเด่นกว่าหมู่แต่ตัวร่องนี่คือ ร่องนี่คือสี่สอง
ค่ะ
สี่สองกับสี่เจ็ดตัวร่องมัน
สี่สอง
ตัวเด่นมันนี่เล็กอ่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่สี่ตัวนี่
ค่ะปู่
สี่ตัวนี่มันสิมาของที่หนึ่งหลังหนึ่งมันสิลงบนหรืออยู่ล่าง มัน มันหนึ่งอยู่บนนี่ศูนย์มันสิอยู่ล่างบัดศูนย์อยู่บนหนึ่งสิอยู่ล่าง
โอ้ ค่ะปู่คะ
เออมันชนกันอยู่แบบนี้
จ้า
อ่านั่นละทวนเบิ้ง
ค่ะ ปู่คะ
เริ่มพิจารณาเบิ้ง
จ้า ค่ะ
ถือก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมเลยเด้อมาร่วมบุญกฐินน้ำปูแน่ผู้ใดได้เด่น
ค่ะ บุญ บุญกฐินวันที่เก้าตุลาคมนะคะปู่เนาะ
ออกพรรษาปั๊บก็แม่นเลยแหละ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ก็น่าสิแจ้ง เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะหาเที่ยเพิ่นอยากทำบุญร่วมกับปู่นะคะ
สองมือดอกวัดปูออกพรรษาสองมือก็ได้ทอดทุกปีแหละ
อ๋อ สิมีอั่นกองกฐินใหญ่มาจากทางกรุงเทพบ่ติค่ะปู่
ค่ำนี่เบิ่งไปสุดที่อยู่มันที่เก้ามัน ขึ้นกี่ค่ำ มันที่เก้าตุลาได้
ค่ะ
เดือนพฤศจิกาได้
ค่ะ
ออกออกพรรษากะออกพรรษากับมือวันที่เจ็ดออกพรรษาแค่สองมือเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะปู่
เจ็ดที่แปดคำหนึ่งมันถือแรมมือแรมสองคำ
ค่ะ
แรมสองคำ
ค่ะปู่
เดือนตุลาเด้อ
จ้าได้ค่ะปู่คะเขาหน่อยสิได้บอกสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะปู่
ออกพรรษาแค่สองมือออกพรรษาอีกสองสินก็ออกแล้ว
ค่ะ
จอยบุญเราสิฝากซอกไปให้เขาขี่ข้านมาไกลโพด
อันทอดกฐินวันที่เก้าเดือนตุลาคมนะคะปู่
อ่าขึ้นสองค่ำก็แรมสองค่ำ
ขึ้นสองค่ำ แรมสองค่ำ
ตุลา
ค่ะปู่ได้ค่ะ เดี๋ยวก็หน่อยบอก เอฟ ซี ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
สิน สมกีสินชาวบ้านสองหมู่บ้านนี่นะ
จ้า
เอาอันนี้เบิ้งทวนเลขเบิ้ง
จ้าปู่คะอ่ามื้อนี้ปู่ตัววิ่งตัวรูดนี่มีมีหนึ่งมีสองมีสี่แต่ว่าปู่ไปเน้นหนักที่หนึ่งค่ะปู่คะ
อ่า
จับคู่สามตัว
สอง สองสี่นี่มันเป็นตัวรอง
สองกับสี่นี่เป็นตัวรองค่ะ
เจอตัวสีผ้าได้โคโมเด่นโคโมขึ้นหนึ่ง
จ้าปู่
จับหายสองหางหนึ่งก็หายสองหาง
ค่ะปู่คะ
สามตัวก็หางเดียวแหละคู่เด่นนั่นหก
จ้า
หนึ่งเจ็ด
ค่ะหกหนึ่งเจ็ดเนาะปู่อัน
หางเดียว หางร่องมันก็หกสี่สองหางร่องมัน
เออหางร่องหกสี่สองค่ะปู่คะจ้า
หกหนึ่งเจ็ดนี่ติดดาวไปเลย
สิบดาวติดเลยติค่ะปู่
ติดดาวไปเลย
โอ้ค่ะปู่แต่ว่ามื้อนี้ตัวที่เน้นก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่คู่นี่ที่ปู่เน้นคักๆเนาะค่ะปู่
เน้นคู่มันนั่นก็เน้นไปหกหางแหละแต่มันสีเด่นกว่ามูอยู่สี่หาง
โอ้เด่นกว่าหมู่อยู่สี่หางเนาะค่ะปู่
บนล่าง
จ้าได้ค่ะปู่คะ
สองหางนี่มันสิลงล่างสองหางนี่มันคือบนจักศูนย์มันจะอยู่ล่างจักศูนย์มันจะอยู่บนนี่ว่าทันหู
จ้า
ตามมันออกมาจังสิหู
ค่ะ
นี่ก็เป็นแค่หน้าทางหรอกเลยโยมเอ้ย
จ้าปู่คะ
เบิ่งกับพิจารณาก็ของพอถือก็ซื้อบ่พอถือก็ผ่านไป
ค่ะปู่
มีไผบังคับดอกของมันนี่มันอยู่ในพิจารณาของบุญเฮามีบ่วาสนาเฮามีบ่บารมีเฮามีบ่นั่นน่ะ
ค่ะ
บารมีบุญบ่มีเขียนใส่มือให้ได้ก็บ่ซื้อได้
แม่นอยู่เดีค่ะปู่
เขียนยัดใส่มือให้ไปซื้อเลขแน่เท่าอ่ะ
<laughs> สึก
มีบารมีแล้วบ่มีบุญแล้วเฮ็ดจังได๋ก็บ่ถือ
แม่นค่ะ
อ่าได้ก็สะสมบุญกับของแล้ว
จ้า
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดให้กับของแล้วบ่ได้เฮ็ดให้ผู้อื่นดอก
ค่ะปู่
กูก็บ่ได้นำนะเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็ได้ผู้นั้นได้
ค่ะปู่แม่นอยู่ค่ะ
อ่า
ขอบคุณปู่นะคะ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
แรงก็เฮ็ดฮู้ล่ะ
จ้า
บ่
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางอ่าข้ามโค้งค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปูแล้ววิ่งหนึ่ง สอง สี่เน้นไปที่หนึ่งค่ะพี่น้องคะบัดนี้นะคะจับคู่ค่ะห้าเก้าสี่ หกสี่สอง หกหนึ่งเจ็ด สองแปดสี่นะพี่น้องคะบัดนี้สองตัวบนล่างค่ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่เจ็ด สามเจ็ด สามแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด เจ็ดสี่กับเก้าสี่นะคะตัววิ่งเนี่ยปูแล้วเน้นหนึ่งค่ะตัวสามตัวจับคู่นะคะหกหนึ่งเจ็ดนะคะตัวเน้นๆก็คือหกหนึ่งเจ็ดเนาะตัวหกสี่สองนี่เป็นตัวร่องค่ะพี่น้องคะแล้วก็สองตัวเน้นไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะส่วนสี่สองกับสี่เจ็ดนี่เป็นตัวร่องนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางของปู่เสือสายเขมรงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าตัววิ่งวิ่งรูดนี่ศูนย์กับสี่เนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็เข้าตัวจับคู่ตรงๆสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องคะพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางข้ามโค้งแรกนี่นะคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรพี่น้องแคปหน้าจอนะคะนะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะแนวทางข้ามโค้งแรกนี่พี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องค่ะแอร์กสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ